นายชมฉันรู้แล้ว คนที่ตีหัวเด็กหญิงวาด มันไม่ได้ต้องการทำร้ายวาด
แล้วมันทำทำไม
มันไม่ต้องการทำร้ายวาด มันถึงเข้ามาตอนที่วาดตายไปแล้ว เพราะมันรู้ไง ว่าคืนนั้นนายชม จะฆ่าลูก มันรู้ทุกอย่าง เพราะมันเป็นคนสอนให้นายชม ใช้ยาเพนโทบาร์บิทาล กับไซยาไนด์ใช่ไหม และถ้าเกิดฉันคิดไม่ผิดแล้วก็ มันนี่แหละ เป็นคนบอกนายชม ให้ไปสักคำห้าคำนั้นบนตัววาดใช่ไหม
คนที่มันสักให้วาด
มันเป็นใครกัน แล้วคำห้าคำนั้น มีความหมายอะไร นายชมรู้หรือเปล่า
ฉันไม่รู้ ฉันรู้แต่ว่ามันให้ฉันพาวาดไปสักให้เสียโฉมฉันก็พาวาดไป แล้วไอ้คำห้าคำนั้น มันก็เป็นคนคิดให้เป็นคนสักให้วาด
ทั้งการตีหัวเด็กหญิงวาด ทั้งการสักคำห้าคำนั้น เพราะมันต้องการจะส่งสารไง ส่งสารถึงใครบางคน ผ่านศพของวาด ผ่านรอยสัก มันเป็นใครชมบอกฉัน มันเป็นใคร
ช่วยด้วยค่ะ
นิด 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 นิดนิดผมเอง เป็นอะไรนิดเกิดอะไรขึ้น
เวท
ค่อยๆนะมา นั่งก่อนนะ นิด เกิดอะไรขึ้นเนี่ย แล้วมานี่ทำไม
คือนิดเห็นคุณเวททำท่าทางแปลกๆแล้วจู่ๆก็ออกจากบ้านมา นิดนึกเป็นห่วงนิดก็เลยตามมาค่ะ
มีอะไรนะ
แต่พอนิดเดินมาถึงที่นี่ นิดรู้สึกว่ามีคนเดินตามนิด
ใคร
สารวัตร แกมาก็ดีแล้ว ฉันอยากจะรู้ว่าแกเป็นคนตีหัววาด อย่างที่ตำรวจเขาว่าจริงหรือเปล่า
ผู้ชายหรือผู้หญิง
มันมืดนะคะนิดก็ไม่แน่ใจ
แกจะทำอะไร สารวัตร
นิดกลัว นิดคิดว่าเขาจะทำร้ายนิดค่ะ
มันจะทำอะไรได้เนี่ย
ในมือของเขา เขามีเข็มฉีดยา
ในเลี่ยม
นายเลี่ยม นายเลี่ยมดูให้ดีนะว่าคนนี้ ใช่คนที่ตีหัวนายเลี่ยมหรือเปล่า แน่ใจนะ
พระใจดีพระไม่เคยตี
ในเลี่ยม แล้วพระที่ตี ในเลี่ยมเคยเห็นหน้าหรือเปล่า เป็นพระวัดอื่นอย่างนั้นเหรอ ในเลี่ยม จำหน้าได้หรือเปล่า
จำได้ เตรียมจำได้
เลี่ยม หน้าตาอย่างนี้หรือเปล่า อ้วนหรือผอมไป
สารวัตร ภาพวาดฝีมือพระ แล้วก็คำให้การจากคนปัญญาอ่อน จะได้เรื่องจริงเหรอ
นายเลี่ยม ทำไมเหรอมีอะไร
มีนี่ นี่
คิ้ว
คิ้ว
พระมีคิ้วอย่างนั้นเหรอ
เป็นพระแต่ทำไมถึงมีคิ้ว
พระปลอม
ไอ้เต็งคงแข็งแรงเป็นบ้าถึงทำแบบนี้ได้ทุกวันเนี่ย เฮ้ย โอ้ โชคดีที่ยังไม่หก เฮ้ย อาหารที่สั่งได้แล้ว
วันนี้มีอะไรกิน
ผัดซีอิ๊วจ้ะ
เฮ้ย เอา
ฮิริว
อาชาย หรือมาทำงานที่หมาจงเหลาตั้งแต่เมื่อไหร่
โอ้มาทำวันนี้วันแรกขาดตกบกพร่องอะไรแนะนำโอด้วยนะ
พี่น้องกันหรือไม่ต้องเกรงใจ เอารีบยกเข้าไปจะได้กินกัน อาชาย ส่วนเนี่ย หรือเอาตามอัวมา
รังนกของอากิมทอใช่ไหม
ของนางแพทย์สยามนั่นแหละ
หรือเราตรงนี้แหละเดี๋ยวอ้วมาคืนเอง
ตัวเฮียคงเข็ด ไม่กล้าให้ใครขึ้นมาส่งอาหารอีกแล้ว ก็ดี หรือจะได้สบายไปด้วย ไปลงไปรอข้างล่าง
เฮีย โอว่าโอรออยู่ตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวเขาออกมาไม่เจออัวเนี่ยจะโมโหเอา เฮียลงไปกินข้าวเถอะนะ
ตามใจ
แบบนี้เลยเหรอวะ
อัวบอกให้ปล่อย ปล่อยอัวไง ปล่อยอัว ปล่อยอัวไป
อากินท้อแล้วจะทำอะไรอ่ะ อย่านะอากินท้ออากินท้ออย่า หยุด
กาหนหอระทึกแส่เสียงสั่ง เรียมบอกฟังเลยฟังข่าวน้อง ของคึก บันดาลวัง เสียงเสน่ห์ เสน่ห์มารุมรึงคอง ขุนคอง อา